ร้อยไหมมาแล้วหน้าไม่เท่ากันก็เกิดขึ้นได้นะครับ แบบนี้หมอก็เสียใจด้วย แต่ว่าจริงๆแก้ไขได้นะครับ ถ้าร้อยแล้วไม่เท่ากันแนะนำให้เข้ามาปรึกษาก่อน ทีนี้เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรไม่เท่ากันนะครับ ตั้งแต่อันดับแรกเลย ส่วนใหญ่เนี่ยในคนปกติทั่วๆไปใบหน้าสองข้างเราอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับการประเมินของคุณหมอเลยว่าการที่ข้างมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเนี่ยข้างไหนอาจจะต้องใช้ไหมจำนวนกี่เส้น แล้วก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์รูปหน้าเลยว่าเราจะวางเส้นไหมตามแนวไหนเพื่อให้หน้ายกขึ้นแบบไหน เช่น บางคนอาจจะวางเส้นไหมตามแนวนี้เพื่อให้หน้ายกขึ้นไปแบบนี้ บางคนวางแนวนี้เพื่อให้หน้ายกขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้ครับมีผลหมดในการที่ทำให้ใบหน้าสองข้างเท่าหรือไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ลักษณะของเส้นไหมที่ใช้ก็เหมือนกัน เส้นไหมที่ใช้ปัจจุบันก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบเส้นสั้น เส้นยาว หรือว่าแบบที่ต้องตัดแบบที่ไม่ต้องตัดแบบนี้ก็มีผลเหมือนกันที่ทำให้พื้นที่แต่ละบริเวณที่เราใส่ไหมเข้าไปทำให้เกิดความเท่าหรือไม่เท่ากันได้ แล้วก็ทำให้เกิดความยกมากน้อยที่ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยประสบการณ์ของคุณหมอเป็นสำคัญเลยครับส่วนถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยหมอแนะนำว่าเข้ามาปรึกษาหมอยังมีวิธีแก้ไขได้แน่นอนครับ